ยังอยู่ในเรื่องของน้องๆนักเรียนกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ผลงานวิชาการละ ตอนนี้ activity ค่ะเรื่องของการกีฬาบ้างค่ะ
ค่ะ
นักกีฬาเยาวชนจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอิน นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชัยภูมิ ได้นำนักกีฬาเยาวชนจังหวัดชัยภูมิ และนักกีฬาอาวุโสจังหวัดชัยภูมิ และผู้ควบคุมทีมนักกีฬานะคะกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ชีวิตค่ะ เข้าพบและขอพรจากนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ หก เมืองโอ่งเกม ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ โดยจังหวัดชัยภูมิค่ะ มีนักกีฬาเป็นผู้แทนตัวแทนภาค สาม นะคะ ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกม หนึ่งร้อยสิบหก คนค่ะใน สิบสาม ชนิดกีฬาด้วยกัน ทั้งกรีฑา เทควันโด แบดมินตัน วอลเลย์บอล มวยปล้ำ เอ็กซ์ตรีม มวยไทยสมัครเล่น ยกน้ำหนัก เปตอง วอลเลย์บอลชายหาด ปั่นจักรสีลัต แล้วก็ฟันดาบด้วยค่ะ
ค่ะส่วนกีฬาอาวุโสครั้งที่หกนะคะเมืองโอ่งเกมก็มีนักกีฬาร่วมแข่งขันสามสิบสองคนค่ะร่วมแข่งขันกรีฑากอล์ฟยิงปืนแบดมินตันตะกร้อลอดห่วงแล้วก็ลีลาศโอกาสนี้นะคะนายอนัทนาคนิยมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิยังได้มอบเงินสนับสนุนนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่นะคะเข้าร่วมผู้ควบคุมทีมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกมค่ะจำนวนเงิน สี่แสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทพร้อมมอบเงินสนับสนุนนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมผู้ควบคุมทีมแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ หก เมืองโอ่งเกมค่ะอีกจำนวน เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาทอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนสมัยที่ดิฉันเป็นเด็กๆเนี่ย ดิฉันเคยมีโอกาสได้คัดตัวนักกีฬา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เยาวชนแห่งชาติเนี่ยค่ะ แต่ว่าดิฉันความสูงของดิฉันอ่ะ มันยังไม่ถึงตรงนั้นค่ะ คุณมาวิตา
กีฬาชนิดอะไรคะ
กีฬาวอลเลย์บอลค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็คว้าชัยชนะมาสู่จังหวัดของตนเองค่ะ
ค่ะ
ไป